ข้อ 14 นะคะ กองทุนเงินออมแห่งชาติมีชื่อย่อว่าอะไร ข้อกอไก่ กอท ข้อขอไข่ กอช ข้อคอควาย ทกส ข้ององู ททท นะคะ เรามารู้ความหมายของแต่ละข้อก่อนเนาะ ข้อกอไก่นะคะ กอท คือกองอัยการ ทหารนะคะ กอง อัยการทหารเนาะ ข้อขอไข่ กอช คือกองทุนเงินออมแห่งชาตินะคะ กองทุน ธกส คืออะไร คือธนาคารนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เนาะ ข้ององู ททท คือการท่องเที่ยวเนาะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อขอไข่เนาะ กอช นะคะ กองทุนเงินออมแห่งชาตินะคะ นักศึกษา